เลย
หนึ่งสองสามสี่
โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน
วันนี้
วันนี้
จะพามาเล่นปู
พามาเล่นปูตัวใหญ่นะ
โอเคครับ
คน
อดิฟจับปูได้สองตัวอ้าวจับปูสองมือเลยครับ
โล
มือละหนึ่งตัว
หนึ่ง
อ้าว
นี่ครับทุกคน
โอเคแล้ว อีกอีกอีก อีกมือหนึ่งวิธีจับปูที่ดีก็คือจับ
เฮ้ย
จับ เอ่อ ไปไหนละ
แบบนี้ครับทุกคน
ใช่ใช่ไหนไหนไหน จับจับที่ข้างหลังมันนะครับ เออ แบบนี้ อ้าว จับอีกตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งอ้าว ตัวนี้ปล่อยก่อน
เออปล่อย
อ่ะ นี่นี่คือวิธีจับปูที่ถูกต้องนะครับ
ได้
อ่า ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะหนีบหนีบมือเรานะโชว์หน่อย โชว์หน่อย
นี่ครับทุกคน
โอเค
ปูกั้มใหญ่นะครับ
ครับครับ
ไปเพื่อไปจับปลากันทุกคนไปไป
จะไปแล้วเหรอ ยังเล่นปูไม่สนุกเลย อ่าบอกลาเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายครับทุกคนวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
จะไปไหนต่อครับไอ้บ่าวน้อยรีซอร์
เดี๋ยวผมจะไปจับปูอีกนะครับทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย